สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน กล่องหูหิ้วน้อยมงคลกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง กล่องหูหิ้วน้อยมงคลของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็เล็กกระทัดรัดด้วยทำไม่ยาก และก็ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ เรามาดูริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นของเราใช้ริบบิ้นลายไทยสีชมพูบานเย็นเบอร์สอง จำนวนสองเส้น ความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นเงินค่ะ เอาไว้ตกแต่ง มีระบายไว้ตกแต่งข้างๆของกล่องนะคะ แล้วก็มีเลื่อมลูกปัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกล่องหูหิ้วน้อยมงคลกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็ทำการพับครึ่งค่ะ พอเราพับครึ่งนะคะ เราจะเห็นเส้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการพับ ริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ ให้ตรงกับเส้นตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับ ริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ ต่อจากนั้นเราจะพับริบบิ้นฝั่งนี้ค่ะ ไปด้านหลัง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ พับ ย้อนมาด้านหน้า อย่างนี้นะคะ จากนั้นใช้ปลายของริบบิ้นข้างนี้ค่ะ เสียบเข้ากับช่องข้างบน จากนั้นเราก็ดึงค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกเส้นให้เป็นแบบนี้ด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เราจะทำการสานค่ะ หยิบเส้นที่สองนะคะ มาวางไว้บน เส้นแรกค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอาแม็กนะคะ มาแม็กตรงกลาง เพื่อเราจะได้จับริบบิ้นได้ง่ายค่ะ แล้วก็ไม่หลุดมือ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากเส้นขวามือค่ะ เส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ เราจะโค้งริบบิ้น เดี๋ยวดูนะคะ โค้งริบบิ้นขัดไปข้างหลังเส้นที่สองค่ะ แบบนี้นะคะ และฝั่งซ้ายมือของเราก็จะมี สามเส้น แบบนี้ เราจะเริ่มจากเส้นแรกซ้ายมือค่ะ โค้งมาข้างหน้านะคะ ขัดเส้นที่สอง และขัด เส้นที่สามแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้มุมแรกของสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ทำมุมที่สองต่อค่ะเหมือนเดิมใช้เส้นแรกขัดข้างหลังเส้นที่สองนะคะ ทางขวามือ จากนั้น ซ้ายมือเส้นแรกนะคะ เราจะขัดข้างหน้าเส้นที่สองและขัดข้างหลังเส้นที่สาม เราก็ได้มุมที่สองของสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราดึงให้กระชับนิดนึง ทำมุมที่สามกันค่ะ ใช้เส้นแรกขัดข้างหลังเส้นที่สองนะคะ ทางขวามือและซ้ายมือ ขัดข้างหน้าเส้นที่สองแล้วก็ขัดข้างหลังเส้นที่สาม เราก็จะได้มุมที่สามของสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ ดึงให้กระชับแล้วก็ทำอีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งเป็นมุมที่สี่ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้มุมที่สี่ หรือเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ใส่เหรียญได้เลย นี่นะคะ พอหันมาเราจะเห็นสี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ เราได้สี่มุมแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการเก็บ เดี๋ยวยัดตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ พอกระชับแล้วเราจะเลือกเส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นแนวของเขาเราก็ลอดเลยค่ะ ต่อจากนั้นเส้นข้างบนนะคะ เราก็ใส่ตามแนวมาเลยค่ะ เราก็ได้ด้านขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ด้านซ้ายมือค่ะ เราจะเริ่มต้นจากเส้นนี้นะคะ ใส่เข้าไปก่อน และเส้นนี้ก็ลอด อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ทางฝั่งซ้ายมือ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ให้สี่เหลี่ยมลูกเต๋าของเรากระชับยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็นำเอาริบบิ้นนะคะ ลอดไปตามแนวค่ะ ลอดไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นสั้นๆนะคะ ตอนนี้ริบบิ้นของเราก็เหลือสั้นแล้วนะคะ เราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้สี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วนะคะ ทีนี้ขอให้มาบีบส่วนตรงนี้นะคะ ให้ได้เหลี่ยมและมุมที่คมชัดเจนค่ะ เพื่อเราจะได้นำไปทำเป็นกล่องหูหิ้ว นี่นะคะ บีบให้ครบทุกมุมเลยค่ะตอนนี้ก็จะได้เหลี่ยมมุมที่คมงดงามแล้วค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันค่ะ ตกแต่งกล่องหูหิ้วน้อยของเรา เราจะเริ่มต้นจาก ติดเทปกาวสองหน้า เราจะติดไว้ประมาณนี้นะคะ เพื่อจะติดระบายรอบกล่องค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะติดระบายรอบกล่องนะคะ เราจะติดหูหิ้วก่อนค่ะ หูหิ้วนะคะ ให้เราวัดก่อนว่าจะเอาแบบสั้นหรือแบบยาวนะคะ ถ้ายาวเกินไปก็ไม่สวยค่ะ ให้อยู่พอดีพอดีค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอาระบายสีเงินค่ะ มาติดรอบๆประมาณว่าเป็นฝากล่องค่ะ นี่นะคะ ปิดไปตรงนี้เลย อันนี้ให้เป็นฝาของกล่องค่ะ เพื่อความสวยงามตอนนี้ก็เหมือนฝากล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะติดหูจับ เดี๋ยวขอติดเทปกาวสองหน้าก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดทำงานจริง อยากให้ใช้กาวร้อนหรือว่ากาวที่มีความเหนียว ไม่อย่างนั้นริบบิ้นนะคะ มันจะดีดได้ถ้าเราใช้เทปกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ มาแล้วค่ะ เราก็จะปิดหูจับค่ะ ซึ่งสวยงามมาก นี่นะคะ กล่องหูหิ้วมงคลนะคะ หรือกล่องหูหิ้วน้อยมงคลของเราทำไม่ยากเลย และก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ